พวกเรา ชาวแมคโคร รู้รักสมานสามัคคี เราเป็นเพื่อนพ้องและน้องพี่ เป็นที่แหล่งรวมน้ำใจ
บริษัทสยามแม็คโครจำกัดมหาชน ได้ดำเนินธุรกิจค้าส่งขนาดใหญ่เจ้าแรกของไทยเป็นเวลากว่า 25 ปีมาแล้ว และในปีพุทธศักราช 2553 แม็คโคร ได้มองเห็นศักยภาพของธุรกิจค้าปลีก ธุรกิจร้านอาหารและโรงแรมในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ในการที่จะร่วมกันขับเคลื่อนจังหวัดหนองคาย ให้เป็นแหล่งกระจายสินค้าในพื้นที่จังหวัดหนองคาย จังหวัดใกล้เคียง และพี่น้องฝั่งสปป.ลาว รวมทั้งยังสร้างอาชีพ สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับจังหวัดหนองคาย จึงได้ดำเนินการก่อตั้งแมคโครขึ้นเป็นสาขาที่ 48 ที่จังหวัดหนองคาย และเปิดทำการในวันที่ 29 กันยายน 2553 โดยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากพี่น้องชาวหนองคายและพื้นที่ใกล้เคียง นับจากวันนั้นจวบจนปัจจุบัน ระยะเวลาที่ผ่านมาถึง 4 ปี ที่ได้สร้างความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ และสร้างความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจค้าปลีก ร้านอาหาร โรงแรม และธุรกิจบริการต่างๆ ให้สามารถยืนหยัดคู่เมืองหนองคายได้ตลอดมา รวมถึงการมีส่วนร่วมในการดูแลสังคม ด้วยกิจกรรมโครงการต่างๆ กับทางจังหวัด ทั้งด้านเศรษฐกิจ แรงงาน การป้องกันปัญหายาเสพติด การส่งเสริมสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับพี่น้องชาวหนองคาย และเนื่องในโอกาสครบรอบ 4 ปีแมคโครหนองคาย นับเป็น 4 ปีที่ทำให้ชาวแมคโครมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับความไว้วางใจจากสมาชิกแมคโครทุกท่านตลอดมา และนับจากนี้ต่อไป เราจะร่วมกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โดยการสรรหาสินค้าคุณภาพ ราคายุติธรรม และการบริการด้วยใจ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าและตลาดอาเซียน ภายใต้เขตการค้าเสรีที่จะเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้
สมานสามัคคี เราเป็นเพื่อนพ้องและน้ พี่ เป็นที่แหล่งรวมน้ำใจ
ทางบริษัทสยามแม็คโครสาขาหนองคาย ขอขอบคุณลูกค้าแม็คโครทุกท่าน ที่เปิดโอกาสให้เราได้เป็นพันธมิตรทางธุรกิจของท่านด้วยดีเสมอมา และเราจะเป็นพันธมิตรทางธุรกิจด้วยดีตลอดไป
ฝ่าฟันมุ่งมั่นไปข้างหน้า แกร่งกล้าไม่เกรงผู้ใด เราเป็นหนึ่งในเมืองไทย ยิ่งใหญ่เพราะพวกเราชาวแมคโคร
แม็คโคร คู่คิดธุรกิจคุณ